สวัสดีจ้า มื้อนี้ฝนพากินส้มตำนะจ๊ะเป็นตำซั่วจ้ะฝนใส่ขนมจีนนำแล้วก็เป็นปลาอบจ้ะอบหม้อหม้ออบลมร้อน แล้วก็มีอ่าผักกาดหอมจ้ะผักสวนครัวนิดหน่อย ใบอ่าพูนข้าวกับอิหยังก็จ้ะผักแพรว มะเขือ มะเขือนี่หนาวมาฝากจ้ะน้าใจ แล้วจ้ะฝนขออนุญาตกินส้มตำกับฝนฝนมีข้าวเหนียวจ้ะมื้อนี้เน้นๆก็คือข้าวเหนียวน้ำแดงจ้ะ <laughs> นี่ขอกินเป็นน้ำแดง มาจ้ะ กินข้าวน้ำฝนจ้ะแม่ แม่พ่อจ้ะพี่เอส พี่เอ็มกินข้าวน้ำหนู ขออนุญาตปั่นข้าวคำใหญ่ <laughs> คือเก่า กินคำน้อยบ่เป็นจ้ะเอาอีหลีซะ อืม วันนี้ฝนตำส้มตำ ถูกใจเจ้าของ เปรี้ยวหวาน ปลานิลอบจ้ะ ยังร้อนๆอยู่นะยังบ่เย็น อบเสร็จก็ขึ้นมาเลยจ้ะ <laughs> กินข้าวเหนียวมันต้องคุยจ้ะ ยังสิแซ่บ มื้อนี้อากาศร้อนแต่ว่าฝนใส่เสื้อสีดำเนาะ ประชด <laughs> ประชดอากาศ มื้อนี้ว่าร้อน บ่สู้เมื่อวานนะจ้ะเมื่อวานเนี่ยอืม ฝนวานฝนสิตาย วันนี้ร้อนหลายจนว่ากินข้าวบ่แซ่บจ้ะกินแต่น้ำหลาย ปุ่นขาว ขออย่าซดกันบัดเนี่ย มาจ้ะ มีพี่เพิ่นถามคอมเมนต์ฝนมาว่าฝนเอิ้นกินข้าวว่าแม่พ่อแล้วก็ พี เอส พี เอ็ม อ่ะคือผู้ใดว่าซั่น <laughs> แม่บุญธรรมจ้ะแม่บุญธรรมพ่อบุญธรรมแล้วก็พี่บุญธรรมสองคน อืมแซ่บ หยอบปากก็อ้าปากแล้วคนป้อน อืมฮ้อน วันนี้ฝนรักกินข้าวทั้งเทิงเลยเด้อจ้ะ ไปกินกับบรรยากาศบ่ไหว ตายแท้ๆ <laughs> ตำบักหุ่งครกนี่ซดผู้เดียวจ้ะเพราะว่าเผ็ดหลาย ฝนตำให้อ้ายมาฝนตำให้อ้ายแล้ว อ้ายนี่ฝนหมายถึงแฟนนะ ตำให้เพิ่นแล้วจั่งขึ้นมาจ้ะตำคนละครก ของอ้ายพริกสองเม็ด ของฝนพริกแปดเม็ด อ่อนดี อืมเกือบแม่นเกือบแม่นหยำเม็ดบักหุ่ง <laughs> ฝนบ่เห็นหุ่ง ฝานเม็ดบักหุ่งใส่นำจ้ะ สิมีคนถามหาคนน้อยหลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ คนน้อยไปเที่ยวจ้ะไปเที่ยวไปแล้ว แรกๆก็ติดแม่คักอยู่จ้ะ เดี๋ยวนี้ไปเที่ยวเป็นอยู่ <laughs> มือคือมือคือเก่า คุยกัน ตำส้มถึกใจเจ้าของคัก มะเขือร้ายเนี่ยแซ่บๆเลยจ้ะ คนมัก ส้มตำใส่จักหน่อยจ้ะ อ้าปากลมมาเนาะ แต่ฝนคือว่าบ่เหลือ <laughs> ได้หมดจ้ะ ปากกว้างอยู่ มันกันจ้ะมันน่าติดปากบ่ ยัดเข่ายัดเข่าเนาะ เมนูปลาปลาเนี่ยฝนกินข้างนอกบ่ค่อยได้เด้อจ้ะ แมงวันมัก ถ้ามื้อใดกินปลาต้องเข้าห้องจ้ะ กับมื้อที่ร้อนร้อนคักคักอะ มื้อใดอากาศดีดีจ้ะพาเล่นข้างนอก นั่งกินข้างนอกเนาะ <laughs> ม่วน อื้อฝนแซ่บจ้ะ กินข้าวลงไปคือจั่งว่า ทิ่มลงไปซื่อซื่อนี่คือจั่งบ่ได้หยำ น้ำหนักฝนขึ้นสองโลกว่า บักเขือพวงนี่เพิ่นว่าเป็นยาแม่นบ่จ้ะ ฝนฟังผู้ใดมาน้อ ลืมเหรอ ร้อน <laughs> ฝนบ่ได้เป่าส้มตำเลยจ้ะ ฝนเป่าตะ อ่า เนื้อปลา มันร้อน มันเลยบางทนแล้วบักหลาบ่มาแล้วจ้ะ มาก็กินส้มตำก็สิกินทั้งกินทั้งเผ็ดอีกละ กับข้าวเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วนะจ๊ะในตู้ อืม ปลาอบจ้ะ ฝนย่างบ่ได้ ย่างไฟถ่านบ่ได้จ้ะเพิ่นให้ไปนั่งย่างเตาถ่านนี่อบ อ่า เผาเตาถ่านนี่ <laughs> สิตายก่อนจ้ะ อากาศแบบนี้ อาบน้ำดุตาหน่ายนะจ๊ะเนาะ วันนี้เขาบ่เบิดกล้องแล้วจ้ะ เพราะว่ามีขนมจีนพร้อมมีปลานำ แม่กับอ้ายฝนก็สิท่วงคำข้าวฝนอยู่บ้านหมดแล้ววะ แม่นบ่แม่ <laughs> พี่เอ็ดกับพี่เอ็มทวงคำข้าวฝนมา <laughs> อืม จับไปหน้าจ้ะ ฝนจำได้ว่าฝรั่งเพิ่นเคยคอมเมนต์มา ว่าฝนตำบักหุ่งใส่บักพริก แต่ว่าเป็นหยังเธอถึงบ่กินบักพริกว่าซั่น <laughs> แบบฝนเคลียร์เม็ด อ่า เม็ดบักพริกออกอะจ้ะ อืม ว่าเห็นว่ามักก็ยังให้กินทุกตอนหลายเท่าอ่ะ <laughs> เอาลงไปกิ่งกันนะ อืม ฝนไปก่อนจ้ะ บ่ไปจะอยู่บ่ได้แล้วเนาะ จังไหนสิเลี้ยงไหว แซ่บคักจ้ะ <laughs> น้ำเฮลูบอย ผสมจางๆจ้ะ ฝนไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณที่กดติดตามให้ฝน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ไปแล้วจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ฝนไปก่อนกับ ถาดส้มตำเปล่า <laughs> กับปลาเบิดไป นิดนึงจ้ะ ครึ่งนึง ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดีจ้ะ ข้าวเหนียวบ่เบิดกอง <laughs>